สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะวันนี้ฟ้ามีห้องสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะใหม่กริบเลยค่ะมาฝากทุกคนกันค่ะวันนี้นำหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำของคอนโดโมดิตนะคะ คอนโดนี้อยู่ติดในส่วนของ บี ที เอส สถานีพหลโยธินห้าสิบเก้านะคะทุกคนใครที่อยากได้นะคะเช่าห้องคอนโดติด บี ที เอส นะคะแนะนำห้องนี้เลยนะคะ บี ที เอส สถานีพหลโยธินห้าสิบเก้าซึ่งเป็นสถานีที่เป็นส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตเส้นสีเขียวอ่อนนะคะนั่งยาวๆได้ถึงสุขุมวิทได้เลยนะคะทุกคนค่ะใครที่ใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่เป็นประจำแนะนำเลยค่ะทุกคนค่ะและห้องนี้สวยเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะจัดเต็มมากๆเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบว่าหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะมาดูห้องกันนะคะว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะเริ่มต้นจากพื้นที่นะคะหลังจากที่เราเปิดประตูเข้ามานะคะประตูเป็นแบบ digital door lock นะคะมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยได้เลยมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะด้านซ้ายมือนะคะให้นะคะพร้อมเคาน์เตอร์ล้างจานและมีในส่วนของเตาไฟฟ้าเอาไว้ทำอาหารได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะและมีไมโครเวฟให้เรียบร้อยค่ะ built-in ชั้นชั้นวางต่างๆนะคะเก็บเครื่องครัวได้เลยค่ะและนะคะมุมนี้ก็ยังเป็นในส่วนของตัวที่สามารถ จะวางของได้นะคะทุกคนอ่านี่นะคะ และนะคะยังมีในส่วนของตู้เย็นให้ด้วยนะคะขนาดใหญ่แบบนี้เลยทุกคนมีตู้เย็นขนาดใหญ่โอ้โหเครื่องใหญ่สวยมากๆทุกคนภายในห้องนี้อื้อหือคือใหม่กริบมากเลยทุกคนและยังมีส่วนของนี่ค่ะชุดโต๊ะรับประทานอาหารให้เรียบร้อยค่ะภายในห้องนี้ใครที่ชอบนะคะกระจกบานใหญ่ๆสวยๆทุกคนให้ดู ตกแต่งได้สวยมากมีกระจกบานใหญ่นะคะแบบนี้ให้เลยนะคะทุกคนค่ะเวลาเราแต่งตัวอื้อหือ ฟ้าชอบมากๆเลยตรงนี้และนะคะมีในส่วนของทีวีจอใหญ่ๆขนาดใหญ่แบบนี้ให้เลยนะคะและยังมีในส่วนของโซฟาค่ะโซฟานี้นั่งได้นอนได้เลยนะทุกคนคือยาวมากโซฟานี้สวยจริงๆและนะคะห้องนอนเป็นประตูบานสไลด์นะคะกระจกสามารถเลื่อนปิดได้นะคะเวลาเรานอนเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะภายในห้องนอนมีในส่วนของ ที่นอนนะคะมีเตียงขนาดห้าฟุตให้พร้อมที่นอนอย่างดีเลยทุกคน มีหมอนให้ด้วยนะดูดิขนาดใหญ่มากทุกคน และนะคะภายในบริเวณห้องนอนนี่คือกว้างมากทุกคนให้ดูบรรยากาศมีกระจกแต่งตัวให้ตรงในส่วนของห้องนอนด้วยนะคะทุกคนนี่ฟ้าให้ดู อ๋อสูงมากและภายในบริเวณห้องนอนนะคะมีผ้าม่านสวยมากๆทุกคนค่ะสีน้ำตาลนะ สวยจริงๆและมีในส่วนของแอร์ให้ด้วยค่ะและตรงนี้นะคะปลายเตียงก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคนขนาดใหญ่เลยนะดูดิ เดี๋ยวฟ้าเปิดให้ดูตู้เสื้อผ้า เปิดได้สองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งนี้ให้ดูตู้เสื้อผ้าใหญ่ ใหญ่มาก แล้วก็เปิดได้อีกฝั่งนี้ อ่ะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้านะ เดี๋ยวฟ้าให้ดูมุมไกลว่าตู้เสื้อผ้าใหญ่ขนาดไหน เนี่ยค่ะทุกคน ใหญ่มาก และชั้นบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ยังสามารถเลื่อน เอ่อ เปิดออกมาแล้วก็ใส่ของได้ด้วยนะทุกคน ตู้เสื้อผ้าใหญ่จริงๆ และภายในห้องนี้ยังมีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ ครบมากห้องนี้ใครจะเช่าคือรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ มีแบบติด บี ที เอส ตอนนี้ว่างแค่ห้องเดียวนะทุกคน ดูให้ดูบรรยากาศ อื้อหือ วิวดีไม่บล็อกเลยทุกคน อากาศดีมาก ฟ้าให้ดูบรรยากาศ สุดๆเลยค่ะ ห้องนี้บอกได้เลย มีระเบียงแล้วก็เครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะทุกคน ใครเนี่ยที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะทุกคน สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวฟ้าพาดูในส่วนของห้องน้ำต่อเลยนะ ห้องน้ำนี่มีกระจกให้ด้วยนะ อ่างล้างหน้า มีชักโครก มีฉากกั้นกันน้ำกระเด็น แล้วก็มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้ มีราวตากผ้าให้ด้วยทุกคน สวยครบจัดเต็มมากๆเลยสำหรับห้องนี้ ใครที่จะเช่านะคะ รีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบว่างแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ คอนโดติด บี ที เอส สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า ค่ะทุกคนค่ะ ใครที่จะเช่านะคะ รีบทักเข้ามาสอบถามเลย และยังใกล้ในส่วนของวงเวียนบางเขนนะคะ วัดพระศรีค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากมอเกษตร มศรีปทุม มราชภัฏพระนครมากนักนะคะ และยังใกล้ในส่วนของห้างเซ็นทรัลรามอินทราด้วยนะคะ โลตัสหลักสี่ค่ะ ใครที่สนใจเช่ารีบติดต่อฟ้าเข้ามาได้เลยนะคะ